อย่างนี้ดีกว่าง้อขอให้เด็กๆอะค่ะร้องเพลงให้ฟังสักคนละท่อนคนละท่อนแล้วคุณแม่คอมเมนต์หน่อย
เนสใช่ไหมคะ เนสค่ะ ค่ะค่ะแล้วดูค่ะ เอา ความถนัดของตัวเอง
เอาเพลงวีคนี้เลย
ค่ะ
ลองดู
เอาเลยตั้งแต่โซ่นะคะ
โซ่ปะ
ฮะครับ
โซ่ก่อนบทเรียนสอนใจลองหน่อยสิคะ
ไปลูก ไปลองสิ เท่าที่จำได้ลูก
เอานิดเดียวล่ะค่ะ
นิดเดียว
นะครับ
โถ
ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา อยู่ตัวเดียวได้ ครับ
ก็
เอาท่อนกลางดีกว่าครับทำไมต้องเป็นตัวเรา
ค่ะ
ที่เศร้า ทั้งที่เราทุ่มเทความภักดี รัก ที่มอบกลับต้องชอบช้ำหรือดี
ไม่เลวค่ะใช้ได้ค่ะใช้ได้ค่ะโซ่ใช้ได้
ต้องปรับต้องอะไรยังไงตรงไหนบ้างไหมคะ
ใช้ได้ทีเดียว คือ
ยังเพี้ยนอยู่เลยครับ
ต้องซ้อมลูกต้องซ้อมเยอะๆแล้วก็ต้องฟังด้วยค่ะต้องฟัง
เพราะเขาไม่เคยฟังกันมาก่อน
คือฟังแล้วให้อินเข้าไปก่อนอื่นเนี่ยเอาเนื้อมาอ่านก่อนนะคะเอาเนื้อมาอ่านแล้วก็
สั้นๆง่ายๆว่าก่อนอื่นช่วยจำเนื้อให้ได้ด้วย
ค่ะ คือให้เข้าใจเนื้อก่อน
นะครับคนที่
ให้เข้าใจเนื้อก่อนเพราะว่าการเข้าใจเนื้อเนี่ยจะทำให้เรารู้จักโยง นะคะโยงคำเพลงไทยสมัยก่อนเนี่ยที่ยากก็คืออยู่ตรงนี้ต้องรู้ว่าไอ้คำนี้เนี่ยประโยคนี้เนี่ยมันต่อกันไหม ถ้าเราไปตัดไอ้ประโยคที่ควรจะต่อไปความซึ้งมันก็หายไป ถ้ามีเนื้อเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
ขีดเอาไว้เลยว่าไอ้ตัวนี้เราจะโยงไปตรงนี้ ไอ้ตัวนี้เราจะตัดถอนหายใจ อันนี้เป็นการบ้านที่เราทำซึ่งถามว่ามีครูไหมไม่มีแต่เดี๋ยวนี้มี คิดดูนะคะว่า คือ ครูก็คือไอดอลของเราคือเราฟังแล้วเราจำแล้วเราก็ใช้ความสามารถของเราแต่
โซ่เข้าใจคำว่าโยงใช่ไหมลูก
ครับ
เข้าใจนะโอเค
ค่ะคือก็แต่เท่าที่ร้องเนี่ยนะคะใช้ได้เรียกว่าถูกแนวนะคะคือไม่ได้ร้องเป็นแบบสมมุติความรักเอ่ยเจ้าลอยลมมาหรือไรมันก็ไม่ใช่เพลง
โยโยโย
<laughs> มันก็จะเป็นเพลงอย่างนั้นแล้วมันก็จะเป็นเพลงใหม่นะคะ
ค่ะ
คือในเมื่อเรามาร้องเพลงสมัยนั้นก็ให้คงอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องอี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 ไปหมดเราก็ใช้เทคนิค